Lê mẹ nó nó chúng ta đâu này thành tới đi cho ta chắc từ
มาให้ดงเลยไหลต่อ
Ừ
มาให้ดง
ทองเป็นโมกะมันเอาไปแล้ว mẹ bây giờ ta nó
โรลิเกอร์เปิด
ไป
ก็แวงมา
Này có người dài cậu ở bao nhiêu ta nó ta cũng gặp này thôi là một hôm nó đà là bọc đường.
เจียว
Nó còn tròn tròn này còn sỏi
เจียวอ้อเจียว
Nó hôm chỉ mới được hôm được hôm ai châu.
อะ อภิวาทนาสุริสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
อ่า
อายุโทภระโททีโรวันนโทปฏิภาณโสสุขทัสสะเมธาวิสุขังโสอติคัจติ อายุงตโตพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีกายุงจัตวา โหติยัตถยัตถุปปัจจติติ
สาธุสาธุสาธุ
ซื้อมือแหละ
ยัง
มันดูเลขอีกเลย เผื่อได้เพิ่มเผื่อได้เดี๋ยวคิดไป
ในโทรศัพท์เยอะเลย ไม่รู้จะเอาเลขไหน
ซื้อตามมา
ที่เล็กมาก็แทงทั้งหมดไม่พอเลยละเป็นหมดเป็นหมื่นหลายหมื่นละ
ขายปิกอัพคันหนึ่ง
ที่โทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็เจ้าแม่เดี๋ยวก็ อะไรอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ
เจ้าแม่เจ้าแม่กุมารไอ้ไข่
ขึ้น ขึ้นตลอดนั่นแหละ
ไข่นุ้ยมึงอะไรโอ้โหเยอะ
อืมบางคนนึงไม่ตะเขียนมั่งอะไรมั่งแล้วก็แชร์ออกมาแชร์ออกมาเต็มเลยแหละ
อืม โอ้
เด็กๆมั่ง
เหมือนก็จะเด็กๆก็สามารถเล่นได้เลยอ่ะ
<laughs>
อืม เออ
นี่ แทงแทงไป ไม่พอใจ
แล้วแต่โอกาสใคร
สักวันหนึ่งถ้าไม่สักวันก็อยู่ไปแบบนี้แหละ
อืม
<laughs>
มันก็หลายวันแล้วหลายสัปดาห์หลายปีแล้ว
อ่า แทงมาตั้งแต่จำได้นั่นแหละไม่เคยเลย
อืม